ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาทดลองนมสดที่เราใช้กันอยู่เนี่ยค่ะตักมานี่แบบฟองแน่นๆเลยนะคะเนี่ย เซ็ตตัวดีมากค่ะอ่า สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาทดลองนะคะเพราะว่านมสดที่เราใช้กันอยู่เนี่ยค่ะส่วนมากเลยเนี่ยเราจะใช้เป็นนมพาสเจอร์ไรซ์แบบนี้ใช่ไหมคะก็คือแบบนมสดขวดแบบนี้ค่ะส่วนมากแล้วนมพาสเจอร์ไรซ์อะค่ะสำหรับนมพาสเจอร์ไรซ์เนี่ยอายุของเขาเนี่ยจะอายุไม่ค่อยยาวก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสิบวันแบบนี้นะคะแล้วก็จะต้องแช่เย็นตลอดเวลาด้วยซึ่งมันก็เลยทำให้บางครั้งเวลาที่เราซื้อมาค่ะบางทีถ้าเราอยู่บ้านอย่างช่วงเนี้ยเรา work from home เราอยู่บ้านกันใช่ไหมคะบางทีเราซื้อนมมาแบบเป็นขวดพาสเจอร์ไรซ์เงี้ยเราอาจจะดื่มไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆพอเราเปิดแล้วเนี่ย สองสาม วันเนี่ยคือรสชาติก็จะแบบเหมือนกับไม่สดไม่ไม่อร่อยเหมือนกับที่แบบเป็นนมใหม่ๆนะคะเนี่ยก็เลยว่าหลายๆท่านนะคะก็เลยจะมีเป็นแบบนม UHT แบบเนี้ยอยู่บ้านใช่ไหมคะซึ่งมันก็จะสะดวกค่ะอายุก็จะยืนยาวเราก็จะเก็บได้นานเราก็ไม่ต้องแช่เย็นก็ได้ทีนี้เวลาที่นมเรามีนม UHT แบบนี้อยู่บ้านหรือว่าอยู่ที่ร้านนะคะเพราะว่าช่วงนี้บางร้านเนี่ยก็คือจะสต็อกนมจะอะไรบางทีก็อาจจะมีปัญหานะคะ เวลาที่เราใช้นม UHT แบบนี้ค่ะวันนี้เนี่ยเลยอยากจะมาทำการทดลองค่ะอันนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้ทำมาเลยนะคะจะมาทำพร้อมๆกันในวันนี้ค่ะวันนี้เนี่ยจะมาลองทำการทดลองดูค่ะว่านม UHT เนี่ยถ้าเราจะมาทำฟองนมเพราะว่าบางทีเราอาจจะอยากจะแบบเออทำเครื่องดื่มอร่อยๆหรือว่ามีแบบทำคาปูชิโน่ทำอะไรโปะหน้าฟองนมอะไรเงี้ยอยู่บ้านเนาะหาอะไรทำกัน เราจะสามารถใช้นม UHT แบบนี้ได้หรือเปล่านะคะวันนี้เนี่ยก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะมาทดลองทำฟองนมกันค่ะเอาแบบสามแบบเลยนะก็คือหนึ่งเอาเป็นแบบอุณหภูมิปกติดูซิฟองนมขึ้นไหมสองอุณหภูมิแบบเป็นฟองเป็นนมเย็นดูซิขึ้นไหมสามเดี๋ยวนี้ก็จะเอาไปอุ่นไมโครเวฟให้เป็นนมร้อนนะคะเราก็จะมาดูว่าฟองนมได้ไหมนะคะวันนี้นมที่เนี่ยใช้ก็จะเป็นนมสด M Milk นะคะก็เป็นนม UHT รสจืดแบบเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ค่ะต้องบอกก่อนว่าเนี้ยคือเน่ซื้อมาติดบ้านเอาไว้ก็เลยมาเกิดไอเดียค่ะว่าเอ้ยหลายๆคนก็น่าที่จะมีนมแบบนี้ติดบ้านเอาไว้ค่ะแล้วเราจะเอามาทำเป็นเมนูต่างๆได้หรือเปล่านะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทดลองกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มต้นนะคะแบบแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะทดลองเอาแบบที่เป็นแบบแช่เย็นนะคะมาลองดูกันอันนี้นะคะเน่ก็แช่เย็นมาเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็มี pitcher นะคะที่เราจะทำฟองนมวันนี้เดี๋ยวเน่จะทำฟองนมด้วยนี่นะคะการทำฟองนมของคูแนนตัวนี้ค่ะก็เรียกว่ามีติดบ้านเอาไว้ง่ายๆได้เลยค่ะอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทดลองกันดูค่ะอันนี้จะเป็นนม M Milk นี่เขาจะขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร นะคะเรียกว่าถ้าดื่มก็มื้อหนึ่งกำลังโอเคเนาะหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร หรือว่าหกออนซ์ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเทหมดได้เลยค่ะเทเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบเย็น เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นกันเลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะลองจับเวลาไปด้วยดีกว่าว่า อ่า กดปึ้ง เดี๋ยวเราลองจับเวลาไปด้วยนะคะ ว่าแบบว่าใช้เวลานานไหมกว่าฟองจะเนียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองทดลองกันดู อ่ะ อันนี้เน่ลองทดลองปั่นมาที่หนึ่งนาทีนะคะ โอเค เราก็จะเห็นนะคะ ฟองนมเขาก็ใช้ได้นะคะเนี่ย เดี๋ยวเน่จะมาทดลองเทใส่แก้วดูค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเทใส่แก้วกันดูนะคะ อ่า ใช้ได้เลยนะเนี่ย นมเนียนๆ อ่า โอเค อ่ะ ตอนนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบเย็น ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแบบที่สองกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองทำเป็นแบบนมร้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองเข้าไมโครเวฟนะคะ ก็จะลองเข้าประมาณสัก สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่ง นาทีดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเทใส่แก้วนี้ไปเข้าไมโครเวฟนะคะ เดี๋ยวนี้ไปเข้าไมโครเวฟก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำนมร้อนกันค่ะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ เน่ไปอุ่นนมมาค่ะ ที่เอ่อเวลา ห้าสิบ วินาทีนะคะ ทีนี้พอเราใส่ตัวเทอร์โมมิเตอร์ค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ เข็มเขาก็จะขึ้นอยู่ประมาณ หกสิบ องศา ถือว่าโอเคค่ะ perfect สำหรับการทำนมร้อนนะคะ เดี๋ยวนี้ก็มาทำฟองนมต่อเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ ใส่ใน pitcher ค่ะ อ่ะ แล้วเราก็ปั่นนะคะ เดี๋ยวจะลองจับเวลาค่ะ โอเคค่ะ เน่ก็ปั่นประมาณ หนึ่ง นาทีเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเทดูนะคะ เราเห็นไหมคะ ได้ฟองนมเนียนเหมือนกันเลยนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาลองเทใส่แก้วดูนมกันว่า พอเป็นนมร้อนนะคะ ด้วยนม UHT แบบนี้ เราจะสามารถทำฟองนมที่บ้านกันได้ไหม นี่ เนียนกริบเลยนะคะ นี่ทำลาเต้สบายๆเลยนะคะเนี่ย อ๋อ ดู เห็นปะ โอ้โห เนียนกริบเลยอ่ะ ใช้ได้เลยนะคะเนี่ย อ่า โอเค อันนี้แบบเย็นนะคะ แล้วก็แบบร้อนค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาลองทำเป็นแบบอุณหภูมิห้องหรือว่าอุณหภูมิปกติเลยนะคะ ไม่ร้อนไม่เย็นค่ะ เขาจะตีฟองนมได้หรือเปล่านะคะ มาทดลองกัน ก็อันนี้เป็นรสจืดนะคะ ยังไม่ได้ทดลองรสอื่นนะคะ อันนี้เน่ลองใช้เป็นรสจืดที่เป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ จะบอกว่าเมื่อกี้ที่ทำนมร้อนนะคะ คือความหอมนมแบบหอมขึ้นมาแบบหอมดีมากอะเอ็มมิลตอนนี้เน่ชอบนะคะ เน่มีความรู้สึกว่าเขาหวานดี เป็นนมสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่หวาน แล้วก็คือดื่มง่ายค่ะ แล้วก็มีความขาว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 เลยแบบตอนนี้เลยชอบนะคะ อ่ะโอเคค่ะ มา ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันดูนะคะ ว่าพอเป็นนมอุณหภูมิปกติเนี่ย เราจะทำฟองนมขึ้นหรือเปล่าค่ะ มาดูกัน หนึ่งนาทีเหมือนกันนะคะ อันนี้จุ่มแล้วก็กดเลยค่ะ อ่ะหนึ่งนาทีค่ะ เหมือนกันเลยนะคะ สามแบบ เดี๋ยวนี้จะมาลองเทใส่แก้วให้ดูค่ะ เขาก็ฟูขึ้นมาได้นะเนี่ย จริงๆยังไม่เคยทดลองนมยี่ห้อไหนเลยนะคะ ว่าแบบถ้าอุณหภูมิปกติเราจะได้หรือเปล่า อันนี้แบบ ลองเล่นดูค่ะ ลองทดลองดู เป็นไงคะ ฟูขึ้นมา เอา ฟูกว่าแบบแบบอื่นนี่ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ เน่ก็มาทดลองทำดูค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางครั้งอ่ะ เน่เข้าใจค่ะว่าบางครั้งเวลาที่เราอยู่บ้านเนี่ย เราอาจจะไม่ได้สะดวกที่จะแบบใช้เป็นนมพาสเจอไรส์ที่แบบอายุสั้นๆนะคะ เราอาจจะแบบมีนมแบบเนี้ยอยู่บ้าน นมเป็นนม UHT แบบเนี้ยค่ะ แล้วก็อยากจะมาลองเล่นดู อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าอย่างฟองนมเย็นเนี่ยเราทำกันมาตั้งนานแล้วเนาะ ก็คือตั้งแต่ที่เน่เริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็มาฟองนมร้อน แล้วก็มาฟองปกติเนี่ยค่ะ คือต้องบอกว่าในเวลาที่อันเนี้ยเราวางทิ้งไปเรื่อยๆ ฟองเขาก็ยังคงอยู่นะคะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าจริงๆแล้วอะค่ะ บางครั้งอาจจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ฟองนม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฟองนมนะคะ ที่เราทำเอาไว้ค่ะ อันนี้แบบนมเย็นนะคะ โห ฟองแน่นมากเลยอะ ตักมานี่แบบฟองแน่นๆเลยนะคะเนี่ย นี่เราวางทิ้งเอาไว้หลายนาทีแล้วด้วย ฟองแน่นๆ อ่า ลองดูฟองร้อนนะคะ ฟองร้อนนี่แบบเนียน เซ็ตตัวดีมากค่ะ อ่า โอเค อันนี้อุณหภูมิห้องปกติค่ะ ก็ยุบด้วยความรวดเร็วนะคะ <laughs> โอเคค่ะ แต่ก็ถือว่าก็ได้อยู่นะ ค่ะ ก็มาทดลองให้ดูนะคะ เวลาที่เราอยู่บ้านเราอาจจะมีแค่อุปกรณ์ที่สำหรับทำฟองนมนะคะ ง่ายๆแบบนี้เราก็สามารถที่จะทำฟองนมเล่นที่บ้านได้เลย จะได้แบบมีเมนูกาแฟชาโกโก้ นมสดนมอะไรของเราไปนะคะ แล้วก็ทำฟองนมตกแต่งแก้วกันได้เลยค่ะ หรือแม้แต่ร้านค้านะคะ บางทีถ้าหากว่าเราไม่ได้แบบว่า ขายดีมากช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีสต็อกนมไว้ก็ไม่กี่วันเนาะบางทีเราอาจจะใช้เป็นนมแบบนี้ค่ะ เผื่อมีลูกค้าสั่งเมนูนมเราก็ใช้ได้นะคะ เน่ก็เลยมาแชร์ให้นะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเดียค่ะ เผื่อเราจะได้มีฟองนมอร่อยๆที่บ้านทานนะคะ ค่ะ ถ้ายังไงแล้วเนี่ยชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไร เมนูอร่อยยังไงบอกมาค่ะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม Subscribe กันด้วยนะคะ Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้กับการทดลองทำฟองนมด้วยนม UHT แบบนี้ละค่ะ เอาเป็นแบบเย็นแบบร้อนแบบอุณหภูมิปกตินะคะ เราก็สามารถทำฟองนมได้ทุกอันเลยนะเนี่ย เออเพิ่งรู้ ค่ะ ก็เพิ่งจะทดได้ทดลองวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ